วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้ให้เกียรติมาพบนักเรียนตามโครงการพบผู้ว่าหน้าเสาธง บริษัทข้าวไทยจำกัดสงเคราะห์สอง กล่าวต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาพบนักเรียนตามโครงการพบผู้ว่าหน้าเสาธง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้ โรงเรียนบ้านปากข้าวสาร บริษัทข้าวไทยจำกัดสงเคราะห์สอง เริ่มก่อสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบสี่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลปากข้าวสาร อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี มีเนื้อที่ หก ไร่ สอง งาน เก้าสิบหก ตารางวา ปัจจุบันเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอน สาม ระดับ ได้แก่ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีข้าราชการครูจำนวน สามสิบแปด คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำ สอง คน ลูกจ้างชั่วคราว ห้า คน นักเรียนจำนวน หกร้อยเก้าสิบหก คน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีวิสัยทัศน์ในการจัดการเรียนรู้คือ นักเรียนมีความรู้ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี มีการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย ความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีจิตสำนึกในความเป็นไทย ยึดมั่นในชาติศาสตร์กษัตริย์ สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ในด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้เข้มแข็งและยั่งยืนนั้น โรงเรียนได้วางแผนในการจัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ ในแผนปฏิบัติการ และเป็นโครงการกิจกรรมต่อเนื่องมาทุกปี ทั้งการให้ความรู้ทางวิชาการแก่นักเรียนและชุมชน การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด ในรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนากลุ่มสาระการเรียนการสอนสุขศึกษาและพละศึกษา ได้แก่กิจกรรมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สื่อนวัตกรรม เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียน สอง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่แนะแนว ลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ กิจกรรมชุมนุม สาม โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล การเยี่ยมบ้านนักเรียน สี่ กิจกรรมต้านยาเสพติด ได้แก่กิจกรรมต้านยาเสพติด การแข่งขันกีฬาภายใน กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติดสระบุรีเกม การส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม เยาวชนรักชาติต้านยาเสพติด จัดโดยกรมทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์ โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน ครูแด โดยมีข้าราชการตำรวจเข้ามาทำการสอนในระดับขั้นประถมศึกษาปีที่หก ครูและนักเรียนเดินรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา และต่อต้านยาเสพติดในชุมชน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่คณะ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ให้โอวาทข้อเสนอแนะและแนวปฏิบัติในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ขอกราบเรียนเชิญครับ
ได้มาพบปะนักเรียนเพื่อที่จะได้ให้คำแนะนำแก่ลูกๆหลานๆในการท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่านถาวร พรหมมีชัยครับ
ข้าวไทยสงเคราะห์สอง ท่านผอ.เนกวีรภพ ท่านครูบาอาจารย์ นักเรียนโรงเรียนบ้านปากข้าวสาร ที่เคารพรักที่ต้องขอบคุณทางเขต เขตหนึ่งนะเป็นมาร่วมแล้วก็มีทางหัวหน้าส่วนของจังหวัด ที่อยากมาพบฐานเป็น เป็นพลังเป็นกลไกเป็นจุดที่มีความสำคัญโดยเฉพาะในเรื่องของปัญหายาเสพติด ถ้าเราสามารถที่จะทำให้สังคมของสระบุรีเป็นสังคมที่ไม่น่าอยู่ไม่น่าอาศัยไม่เกิดปัญหา ตรงนี้ก็คงต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากทั้งผู้บริหารสถานศึกษาท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทางครูบาอาจารย์ ทางคณะกรรมการสถานศึกษา ทางพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้บริหารท้องถิ่น ร่วมมือของ ของนักเรียนของพวกเราทุกคนที่เมื่อวานคุณถาวรกับทางทีมทางท่านปลัดจังหวัดกับหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดก็ไป ก็การปราบยาจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมีพี่มีน้องติดยาเสพติดอยู่ใช่ไหม คนที่ไม่ยกมือนี่หมาย ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไร บายแปลว่าอะไร <laughs> พ่อแม่ทำอะไรโทษ พ่อแม่ทำอะไรครับ แม่ทำอะไร ทำอะไรนะครับ ได้ตังค์มากินขนมวันละกี่บาท